โอ้ย สวัสดีคร
พี่ว่า
ั บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยาย
สวัสดีครับ
โอ้โห
วันนี้น้องชีตาทำอะไรครับ
ไป รีวิวอะไรนะ
อะไรนะ วันนี้เราจะมาจับกุ้งใช่ไหม
จับกุ้ง
อ้าวลุยเลยคุณยายแกะกุ้งให้น้องชีตาหน่อยใส่กระมังนะ
โอ้โห
เอาที่ตักมา
อาที่ตักแล้วที่ตักโอ้โห หยิบเข้าไปหยิบเข้าไป โอ้โห
โอ้น้องชีตาเก่งจังเลย
น้องชีตากุ้งสดนะ
<laughs>
มือจับกุ้งระดับพระการ
โอ้โอ้ โอ้จับอีกแล้วจับ
อีกตัวหนึ่ง
เก็บ
เจ็บ
กัดเหรอ ทำไมกุ้งมันทำอะไรไหน โอ้โห
เอาตักขึ้นมาหน่อย
ตักขึ้นมามานี่แม่จับให้ จับตรงหางสิลูกเนี่ยจับอย่างนี้
เจ็บ
อย่างนี้
โอ้ย ยอด
โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยอ้าวล่วงล่วงล่วง
สุดยอดเลย เฮ้ยดุ้งดิ้นด้วยโอ้โห เด็กเก่งจังเลย เอาไปย่างใช่ไหมครับ
โหใช้มือละใช้มือละ
นี่นี
ไหนไหนไห่นอุ้ย
โอ้
ทำไมเก่งจังเลย
ยอด
เสร็จยัง
ตบมือให้ตัวเองก่อน
คีบอีกคีบอีกเร็วๆตัวใหญ่ไหมอะป๊า
นี่ เห็นไหม
โอ้โห
ตัวบอเอ็กเลยเนี่ย
ไม่ตายนะ
ดูสิ
สดๆเลยนะเนี่ย ชิต้าล้างกุ้งก่อนนะแล้วเดี๋ยวชิต้าจะไปเผากุ้ง
ไหม
ชีตาห์ บายเพิ่งอ่ะยิ้มหวาน
จริง
เอ
ตอนนี้จะเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
นี่มีเยอะ
เยอะเลยเหรอ โอ้ย แล้วชีตาแกะเป็นไหม
ถ้าระวัง ไปตักจุ้งที่เราบ้านก็ตรงนู้นกัน
อ๋อเหรอชีตาแกะกุ้งเป็นไหมครับ
เป็น
ไหนแกะให้เพื่อนๆดูสิ อู้เขาแกะอย่างนั้นเหรอ โอ้โห แกะเก่งจังเลยเนี่ยเด็กคนเนี้ย
อู้
โอ้
เก็บหัว
แกะหัวก่อนเหรอแล้วมันจะแทงมือไหมเนี่ย
ไม่แห้งหรอก
เฮ้ยแอบชิมก่อนด้วยอ่ะ นั่นแกะเสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่จังเลยเนี่ย อ๋อเขาแกะ
มีตัวเล็กด้วยนะ
อ๋อ
มีแม่ด้วย
โหมีแม่กับมีลูกเหรอ แล้วหมดเนี่ยชิตากินหมดไหมเนี่ย
กินหมดได้
อ๋อ นี่มัน1 กิโลเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินก่อนเลยเหรอ ไหนกินให้เพื่อนๆดูสิ งำอย่างนี้เลยเหรอ ไหนกินใหม่สิ โอ้โห
ผมไม่สอน
ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วกินตรงไหนอ่ะ
ต้องล้างมือด้วย
ต้องล้างมือด้วยเหรอ โอ้ย
ตอนนี้จะเสร็จแล้วครับ
โอ้โหแกะเสร็จแล้วเหรอ
อุ้ย
นี่กินไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ฮะดูมือข้างซ้าย โอ้โหกินไปกี่ตัวแล้ว
อร่อยไหมครับ
เยี่ยมมากโอ้โหมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะเนี่ยดูสิ
น่ากินจังเลย
โอ้โหแล้วอะไรเนี่ยเลโก้เต็มไปหมดเลย โอ้กินแตงด้วยเหรอชีตากินผักเป็นไหม อ่ะอ่ะอ่ะ